กาแฟพันธุ์ไทยลุยตลาดหนักบอกว่าจะขยายมากกว่า สี่ถึงห้าพัน สาขาภายในอีกไม่กี่ปี เขามาดุขนาดนี้เนี่ยจะสามารถแย่งความเป็นที่หนึ่งของคาเฟ่อเมซอนได้หรือเปล่า ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับ วันก่อนผมไปเห็นวิดีโอของพี่ต่อช่องต่อแพนกวินที่เขาไปงานแฟรนไชส์ของกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วก็อึ้งพอสมควรนะครับ เพราะว่าแบรนด์พันธุ์ไทยเขาพัฒนาไปเยอะมากครับ จากแต่ก่อนเป็นร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันที่เล็กๆ และดูไม่น่าสนใจเนี่ย ตอนนี้เขาดูมีอะไรมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าในวิดีโอเราจะเห็นเขาอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจและแผนการตลาดของเขาอ่ะซึ่งจากที่ผมฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่แย่เลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับมันเป็นวิดีโอที่ไปถ่ายในงานของเขาบริษัทเขาคงไม่มาบอกเราหรอกครับว่าเขาด้อยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ต้องพูดถึงในด้านดีของธุรกิจตัวเองถูกไหมครับ เพราะว่าเขาอยากจะขายแฟรนไชส์ เพราะฉะนั้นมันจะดีเหมือนที่เขาวาดฝันไว้กับคนที่ซื้อแฟรนไชส์เขาไหมเนี่ย เราจะต้องดูกันยาวๆอีกทีนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นแน่นอนจากกาแฟพันธุ์ไทยเลยคือความจริงจังครับ พีทีเขาจริงจังถึงขั้นไปจ้างคนบุ๋มมาช่วยทำการตลาดในด้านของ branding เลยนะครับ ซึ่งคนบุ๋มเนี่ยเขาเป็นนักการตลาดที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยนะครับ และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบาร์บีคิวพลาซ่าที่พวกเรารู้จักทุกวันนี้เลยครับ ซึ่งส่วนตัวของผมที่ทำการตลาดมานานเนี่ย ผมรู้เลยนะครับว่าที่ปรึกษาอย่างคนบุ๋มเนี่ยต้องไม่ใช่ราคาถูกๆแน่นอนครับ และคุณพิทักษ์ที่เขาเป็นผู้บริหารของ พี ที เนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นคนที่บริหารธุรกิจได้ประหยัดมากๆครับ ผมมั่นใจว่าแกเป็นผู้บริหารคนหนึ่งที่รู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินทุกบาททุกสตางค์ในธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพิทักษ์เขาไม่จริงจังเกี่ยวกับการทำกาแฟพันธุ์ไทยจริงๆเนี่ยแกไม่มีทางเอาเงินไปจ้างคนบุ๋มมาทำ branding ราคาแพงๆหรอกครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปัญหาแรกของกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยคืออะไรครับ มันคือเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์และทัศนคติที่ผู้บริโภคมีให้กับกาแฟพันธุ์ไทยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากาแฟพันธุ์ไทยเขาเปิดมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่ในช่วงระยะเวลา แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยทำ branding จริง ๆ จังๆเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายของคุณพิทักษ์คืออยากจะขายให้กับคนที่มาซื้อกาแฟภายในปั๊ม พี ที เท่านั้นเองครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของ พี ที เนี่ยก็คือคนขับรถบรรทุกทางไกลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาแวะซื้อกาแฟแต่อาจจะไม่ได้มีเวลานั่งอยู่นานๆนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าคุณพิทักษ์ไม่น่าจะเห็นความจำเป็นที่จะต้องลงทุนมากๆกับกาแฟพันธุ์ไทยครับ เราเลยจะเห็นนะครับว่าสาขาช่วงแรกๆของกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยเขาใช้แค่โครงสร้างน็อกดาวน์และเอามาตกแต่งนิดหน่อยให้เป็นแบรนด์ของกาแฟพันธุ์ไทยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งการเติบโตของกาแฟพันธุ์ไทยในช่วงแรกๆพวกนี้แหละครับ มันทำให้ทัศนคติของผู้บริโภคโดยรวมที่มีต่อกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เขาจะมองว่ากาแฟพันธุ์ไทยเป็นแค่กาแฟในปั๊มเท่านั้นเองครับ ซึ่งเรื่องทัศนคติเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องแรกที่คุณบุ๋มจะต้องเข้ามาช่วยแก้ให้กับกาแฟพันธุ์ไทยครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสำหรับคาเฟ่อเมซอนเนี่ยเขาก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ นี่ขนาดปตทเขาเป็นบริษัทที่ถ้าเขาจะทำอะไรเขาทำใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับเขายังมีปัญหาเรื่องทัศนคติเลยครับคาเฟ่อเมซอนเนี่ยเขาใช้เวลาหลายปีมากๆนะครับกว่าเขาจะเป็นที่ยอมรับในตลาดกาแฟนอกบ้านครับ ผมคิดว่าหนึ่งในเหตุผลที่กาแฟพันธุ์ไทยเป็นแบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพิทักษ์เขาไม่ได้วางแผนระยะไกลขนาดนั้นครับเพราะที่ผ่านมาคุณพิทักษ์อาจจะไปยุ่งๆกับการบริหารธุรกิจหลักอย่างปั๊มพีทีนะครับซึ่งระยะเวลามันก็ผ่านมาหลายสิบปี จนตอนนี้คุณพิทักษ์น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า ธุรกิจค้าปลีกน้ำมันเนี่ยนับวันมันยิ่งจะถดถอยลงไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณพิทักษ์ต้องมาจริงจังกับกาแฟพันธุ์ไทยแล้วครับแต่ก็อย่างว่านะครับถ้าจะไปเทียบกับคาเฟ่เมซอนเนี่ยกาแฟพันธุ์ไทยยังห่างมากๆอยู่เลยครับเพราะว่าคาเฟ่เมซอนเนี่ยเขาจริงจังมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับแต่ผมว่าเราก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับหลังจากที่คุณพิทักษ์ไปจ้างคนบุ๋มเข้ามาช่วยทำ branding เนี่ยแบรนด์กาแฟพันธุ์ไทยมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในหลายๆอย่างนะครับเพราะถ้าใครเคยไปใช้บริการของกาแฟพันธุ์ไทยในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าหลายๆสาขาเนี่ยเขาบริหารกันแบบบ้านๆเลยนะครับถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยมันทำให้แบรนด์กาแฟพันธุ์ไทยไม่น่าเข้าครับแต่อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองของคนได้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยครับอย่างในกรณีของแบรนด์กาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับเขาถึงจะสามารถยกระดับแบรนด์ของเขาให้ขึ้นมาได้เท่าที่เขาควรจะเป็นครับบางคนอาจจะคิดนะครับว่าแบรนด์กาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะสู้กับคาเฟ่เมซอนหรือเปล่าเขาน่าจะสู้กับอินทนิลของบางจากนะผมมั่นใจเลยครับว่าหลังจากนี้แบรนด์อินทนิลจะเข้ามาเป็นแบรนด์ที่มีตัวตนมากขึ้นในธุรกิจร้านกาแฟนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราจะตั้งเป้าหมายให้โค่นใครได้เนี่ยเราไม่ไปตั้งเป้าหมายให้โค่นอันดับสอง สาม สี่หรอกครับเราจะเล็งอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมไว้ก่อนครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการที่เราจะเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมไหนก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีคือเราจะต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้เก่งกว่าคนอื่นนะครับดังนั้นผมก็มั่นใจเลยครับว่าคุณพิทักษ์เขาน่าจะเล็งคาเฟ่เมซอนเลยครับแต่เขาก็จะต้องระวังอินทนิลไปด้วยครับซึ่งคุณพิทักษ์เขาก็บอกเองนะครับว่าเขาเตรียมสี่กลยุทธ์หลักๆมาเพื่อลุยตลาดนี้ครับกลยุทธ์ที่หนึ่งครับคือการขยายร้านกาแฟพันธุ์ไทยออกไปทั้งนอกและในปั๊มน้ำมันครับซึ่งกลยุทธ์นี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนักกันนะครับเพราะว่าคาเฟ่เมซอนเขาทำได้ดีและเขาทำมานานแล้วด้วยครับแต่ข้อแตกต่างระหว่างกาแฟพันธุ์ไทยกับคาเฟ่เมซอนเนี่ยคือกาแฟพันธุ์ไทยไม่ได้มีพี่ใหญ่ที่รวยมากๆอย่างคาเฟ่เมซอนครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะขยายสาขาไปเยอะๆอย่างคาเฟ่เมซอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถึงแม้เขาจะทำแฟรนไชส์ก็เถอะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับและเป็นผู้รู้ไหมครับว่าศักยภาพการหาเงินของปตทเนี่ยมันสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าแค่บริษัทลูกของเขาอย่าง โอ อาร์ ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปในปี หกสี่ เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาสามารถระดมทุนได้ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทเลยนะครับนี่ยังไม่รวมกับแหล่งเงินทุนอื่นๆที่เขาจะสามารถหาได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคาเฟ่เมซอนอยากจะได้อะไรเนี่ยปตทจะสามารถเนรมิตได้ทุกอย่างเลยครับแต่ถ้าเรามาดูบริษัท พี ที Energy ที่เป็นพี่ใหญ่ของกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าศักยภาพการระดมทุนของเขาเนี่ยเทียบกับปตทไม่ได้อยู่แล้วครับและคุณพิทักษ์ยังมีปรัชญาในการบริหารต้นทุนแบบประหยัดมากๆแล้วด้วยเนี่ยการขยายสาขาของกาแฟพันธุ์ไทยไม่ว่าจะขยายเองหรือใช้แฟรนไชส์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนครับแต่ผมมั่นใจเลยครับว่าคุณพิทักษ์เขารู้ตรงจุดนี้ดีครับเพราะคุณพิทักษ์เขามีประสบการณ์เอาปั๊ม พี ที จากที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยสามารถสู้กับปั๊มอื่นๆและปตท จนกลายมาเป็นที่ สอง ในตลาด เขารู้จุดอ่อนของเขาดีครับ และคุณพิทักษ์ก็รู้ด้วยครับว่าถ้าจะขยายสาขาออกไปตามปั๊มเนี่ยมันทำได้แค่ไม่กี่สาขาต่อปีหรอกครับ เพราะว่าการที่เขาจะไปหา dealer คนที่จะมาทำปั๊ม พี ที เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับปั๊มปตทที่ใครๆก็อยากจะเป็น dealer ให้ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าจะอยากให้กาแฟพันธุ์ไทยไปขยายตามปั๊มเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยากเกินไปหน่อยครับ เพราะอย่างทำเลปั๊ม พี ที ส่วนใหญ่ไม่ใช่เกรด A เหมือนกับปตทครับ ดังนั้นคุณพิทักษ์เลยต้องไปขยายผ่านแฟรนไชส์แทน ซึ่งการที่จะไปซื้อแฟรนไชส์และทำสาขาของกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยมันไม่ได้ราคาแพงมากนะครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเทียบกับแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนแล้วเนี่ยมันจะเริ่มอยู่ที่ราวๆ สองจุดห้า ล้านครับ ซึ่งคุณพิทักษ์เขาก็บอกนะครับว่าภายในปี หกหก ก็คือปีนี้แหละครับ เขาจะขยายจาก ห้าร้อย สาขาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย สาขาให้ได้ ซึ่งส่วนตัวของผมแล้วผมมองว่ามันเป็นการขยายสาขาที่เร็วและเยอะจนเกินไปในเวลาที่น้อยมากๆครับ การที่เขาขยายแบบนี้มันจะต้องมีปัญหาเรื่องแฟรนไชส์ตามมาทีหลังแน่นอนครับพอเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคาเฟ่อเมซอนเนี่ยกว่าเขาจะเปิดได้ สามพันเจ็ดร้อย สาขาในประเทศไทยเรา เขาใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ และทุกวันนี้ที่เขามี สี่พัน กว่าสาขาเนี่ยระบบของเขายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูเองแล้วกันนะครับว่า หนึ่งพัน สาขาภายใน หนึ่ง ปีเนี่ยมันจะเป็นงานที่ใหญ่ขนาดไหนครับ กลยุทธ์ที่ สอง คือการออกแบบสินค้าให้โดดเด่นและไม่เหมือนใครครับ ถ้าใครเคยซื้อกาแฟพันธุ์ไทยช่วงหลังๆเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าเขามีเมนูที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนกับคู่แข่งจริงๆครับ เพราะว่าเครื่องดื่มหลายๆเมนูอย่าง Green Tea Espresso สามสหาย Green Tea Latte อะไรพวกนี้เรามักจะไม่เห็นในร้านคาเฟ่อื่นๆเลยนะครับ ซึ่งเมนูพวกนี้ที่ออกมาเนี่ยปกติมันไม่ได้ขายดีเหมือนเมนูหลักอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเขายังต้องออกเมนูแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าการทำเมนูพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำการตลาดและโฆษณาได้ง่ายกว่าครับเพราะเพื่อนลองคิดดูนะครับว่าถ้ากาแฟพันธุ์ไทยเอากาแฟลาเต้ไปโฆษณา กับเขาเอา Green Tea Espresso ไปโฆษณา เพื่อนๆว่าอันไหนมันจะดูแปลกตามากกว่ากันครับ แน่นอนครับมันต้องเป็น Green Tea Espresso ถูกไหมครับ เพราะว่าคนเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่คุ้นตากันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมมองว่ากาแฟพันธุ์ไทยน่าจะจริงจังกับการทำการตลาดและโฆษณามากกว่าเดิมครับ เพราะว่าถ้าเขาอยากจะเจาะตลาด mass ได้เนี่ยเขาต้องทำการตลาดตลอดเวลานะครับ เพราะว่าคนในตลาด mass เนี่ยเขาลืมง่ายครับ ถ้าเราไม่โฆษณาย้ำซ้ำๆเนี่ยเราไม่มีทางเป็น top of mind ของเขาได้หรอกครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้กาแฟ Starbucks เขาก็ทำมานานแล้วครับ ถ้าเราไปดูเมนูของ Starbucks เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าหลายๆเมนูของเขาเรียกว่าเป็นขนมหวานเลยก็ได้นะครับ คนที่ทานกาแฟเป็นประจำเนี่ยคงไม่ชอบหรอกครับ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากลยุทธ์เครื่องดื่มแปลกๆที่เขาทำเนี่ยมันได้ผลจริงๆครับ ซึ่งผมก็คิดแหละครับว่ากาแฟพันธุ์ไทยเขาน่าจะใช้กลยุทธ์เดียวกันเพื่อมาเจาะตลาด mass ครับ กลยุทธ์ที่สามครับคือการสื่อสารแบรนด์ผ่านช่องทาง Food Delivery ครับ ส่วนตัวผมแล้วผมมองว่ามันไม่ใช่กลยุทธ์อะไรที่พิเศษเลยนะครับ เพราะว่าการเอาร้านตัวเองไปอยู่ในแอปส่งอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะครับ และผมมั่นใจเลยครับว่าคู่แข่งของกาแฟพันธุ์ไทยทุกคนเขาก็ทำกัน นอกจากแบรนด์พันธุ์ไทยเขาจะมีแผนทำแอปของตัวเองขึ้นมาเลยเนี่ย อันนี้มันค่อยน่าจะเรียกว่าเป็นกลยุทธ์มากกว่านี้ครับ กลยุทธ์ที่สี่ครับคือการเอาข้อมูลของลูกค้าจากบัตร Max Card และ Max Card Plus เข้ามาช่วยวิเคราะห์เพื่อต่อยอดครับ พี ที เขาบอกนะครับว่าเขามีสมาชิกบัตรพวกนี้ มากกว่า สิบเจ็ด ล้านคนเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูจากตัวเลขเนี่ยมันโอเคเลยถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วตัวเลข สิบเจ็ด ล้านเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญเลยครับ เพราะว่าความสำคัญของ Data พวกนี้คือคนที่ใช้บัตรเป็นประจำครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราจะสามารถเอา Data พวกนี้แยกออกมาได้เยอะมากครับ อะไรพวกนี้เราเรียกว่า Data Segmentation นะครับ ซึ่งการทำ Data Segmentation เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าคนที่ใช้งานบัตรพวกนี้เป็นประจำมีกี่คน และคนที่ใช้งานบัตรพวกนี้ที่ไม่เคยเข้ากาแฟพันธุ์ไทยเลยเนี่ยมีกี่คน และคนที่สมัครและไม่เคยใช้เลยเนี่ยมีกี่คน อะไรพวกนี้แหละครับมันจะเป็น Data หรือข้อมูลที่สำคัญมากกว่าครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเองผมก็มีบัตร Max Card นะครับ แต่ผมน่าจะใช้ไม่เกิน ห้า ครั้งเลยครับ หลังจากนั้นมันก็นอนอยู่ในรถของผมยาวๆเลยครับ ซึ่งคนรอบข้างของผมเป็นแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ ผมเลยสงสัยครับว่าคนที่ไม่ได้ใช้บัตร Max Card เป็นประจำเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่จากจำนวนสมาชิก สิบเจ็ด ล้านคนครับ เพราะว่าการที่ พี ที จะเอา Data พวกนี้มาช่วยวิเคราะห์และต่อยอดให้กับกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยเขาต้องมีข้อมูลการใช้บริการเยอะมากๆเลยนะครับถึงจะทำได้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าทั้ง สี่ กลยุทธ์ที่บริษัท พี ที จะเอามาลุยตลาดกาแฟเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะเก็บกลยุทธ์เด็ดๆเอาไว้ไม่บอกใครมันก็เป็นไปได้นะครับ แต่จากการดู สี่ กลยุทธ์ที่เขาให้มาเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่พอครับ คุณพิทักษ์เขาน่าจะรู้เลยครับว่าเขาไม่สามารถชนะคาเฟ่เมซอนได้ในระยะเวลาสั้นๆหรอกครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าคาเฟ่เมซอนเขาไปไกลแล้วครับ ถ้าผมจะมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยคาเฟ่เมซอนเขาเหมือนเป็นนักวิ่งที่วิ่งเร็วและแข็งแรงครับ และที่สำคัญคือเขาออกสตาร์ทไปก่อนเราไกลมากๆแล้วครับ แล้วกาแฟพันธุ์ไทยที่เป็นคนตามเนี่ยเขายังอยู่แถวๆจุดสตาร์ทอยู่เลยนะครับ แต่ในตลาดกาแฟที่โตสองหลักเกือบจะทุกปีเนี่ยกาแฟพันธุ์ไทยเขาไม่ต้องเป็นที่หนึ่งหรอกนะครับ ขอแค่เขาไม่ต้องตกไปอยู่อันดับโหล่ๆเขาก็สามารถอยู่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคุณพิทักษ์เขารู้ตรงจุดนี้ดีครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเราก็ต้องเล็งที่จะแข่งกับที่หนึ่งไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ